สารานุกรม yokai กับ p เดี๋ยวรู้เลย คลิปนี้ขอเสนอ hanzaki มันเป็นซาลาแมนเดอร์ขนาดยักษ์ที่มีผิวหนังหยาบกร้าน มีรอยด่างสีน้ำตาลและดำ พร้อมปากขนาดใหญ่ และมักอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่ห่างไกลจากพื้นที่ของมนุษย์ เคยมีตำนานเล่าว่า hanzaki ที่ยาว สิบ เมตร เส้นรอบวง ห้า เมตร คอยกินม้า วัว และชาวบ้านที่เข้ามาใกล้แหล่งน้ำนั้นด้วยการกลืนลงท้องเพียงคำเดียว ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แหล่งน้ำนั้น ในที่สุดปีคศหนึ่งห้าเก้าสาม มิอุระโนะ มาฮิโคชิโร่ ก็เป็นผู้อาสาจะไปกำจัดมัน เขาคว้าดาบและกระโจนลงน้ำเพื่อจะให้มันกลืน หลังจากที่ถูกกลืน เขาก็ผ่ามันออกเป็นสองส่วนจากด้านใน ผ่านไปไม่นาน ครอบครัวมาฮิโคชิโร่ก็ตายลงอย่างเป็นปริศนา ชาวบ้านเชื่อกันว่า วิญญาณของ hanzaki กลับมาล้างแค้นนั่นเอง ชาวบ้านจึงสร้างศาลเจ้าเล็กๆให้ hanzaki และบูชามันเยี่ยงเทพเจ้า พร้อมขนานนามให้มันว่า hanzaki ไดเมียวจิน